มันมีเครื่องหมายไฟนะไฟ
ครับ
สีส้มๆนะกับ ABS นะ
ครับเอาไฟสีส้มเป็นสัญลักษณ์รูปเครื่องยนต์ไหม
มันโชว์หน้า
โอเคไฟเครื่องโชว์
เนี่ยจอมันนะ
แล้วก็ไฟ ABS โชว์นะ
ครับ
โอเคสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือเครื่องส่วนหนึ่งคือระบบเบรก
ครับ
ABS นะครับไปทำอะไรมาครับก่อนที่มีไฟโชว์
ไม่ทำมันขึ้นมาเองแต่ผมก็ยังใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าไฟ ABS โชว์เนี่ยรถของคุณเนี่ยจะย้อนยุคหน่อยนะฮะจะไม่มีระบบ ABS จะเป็นเบรกธรรมดา นะครับคราวนี้ถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เนี่ยต้องบอกก่อนว่ากว่า 30 สาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนเสื่อมสภาพคอยจุดระเบิดเสื่อมสภาพสายมีปัญหาจานจ่ายมีปัญหาออกซิเจนเซนเซอร์แบงค์1หรือแบงค์2มีปัญหาอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะมันเกือบ 30 สาเหตุของอาการไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ไม่ว่าจะส่วนผสมถ้าติดแก๊สมาส่วนผสมไม่ดีก็เป็นหรือใช้เบนซินออกเทนไม่ดีก็มีผลนะครับถ้าไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ต้องเอารถไปตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์ ว่า fault code ที่โชว์นั้นโชว์จากจุดไหนนะครับเพราะมันกว่า 30 สาเหตุของอาการไฟลุกเครื่องยนต์โชว์สีส้มนะครับ
ครับผม
ส่วนไฟ ABS โชว์เนี่ยเกี่ยวกับระบบเบรกแน่นอนนะครับระบบเบรกตอนนี้ของคุณเป็นเบรกย้อนยุคเป็นเบรกรุ่นเก่าไม่มี
แล้วมันมีไฟส่องสว่างขึ้น
ABS ช่วยเพราะนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์ ABS อาจจะสกปรกตัวจับสัญญาณเซ็นเซอร์ ABS อาจจะเป็นแม่เหล็กครับถ้าเกิดว่ามีฝุ่นโลหะไปจับเนี่ยมันจะอ่านสัญญาณผิดพลาดนะฮะทำให้ระบบ ABS ของคุณเนี่ยมันขึ้น fault code เตือนว่าไฟ ABS โชว์สามารถตรวจสอบที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการให้เขาตรวจสอบเซ็นเซอร์ ABS ดูมันสกปรกแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับส่วนคอมพิวเตอร์ที่จับในส่วนของเครื่องยนต์ไฟโชว์นั้นสามารถเข้าไปดูในฟังก์ชันของ ABS ได้ด้วยก็จะรู้เลยว่าเป็นที่
ครับผมครับ
หน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาเขาจะบอกชัดเจนเลยว่าเซ็นเซอร์เส้นไหนเสียหรือโชคไม่ดีเลยอาจจะเป็นที่ปั๊ม ABS อาจจะมีปัญหานะครับมีแค่นั้นเองนะครับลองตรวจเช็คดูนะครับ